สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสาธิตการบันทึกหน้าการสาธิตหน้าจอ QC นะครับหลังจาก ที่เราต้องการเอ่อกรอกข้อมูล QC แล้วไปกรอกสเปคต่อที่หน้า COA นะครับ เราไปที่สมมติเราเลือก พี เอ็ม สาม เราต้องการบันทึกแล้วไปกรอกสเปคต่อนะครับ พี เอ็ม สาม ไก่ ซี เอ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปด สมมติกด Enter ซี เอ จะใส่ที่ประเภทกระดาษ หนึ่งร้อยห้า ใส่แกรมหน้ากว้างเป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับสมมติ สี่ห้าทับหก พิมพ์ไปนะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ร้อยต่อหนึ่ง order number สามสิบ เอ่อ กอสักสองนะครับ อ่ะแปดแปดแปดเก้านะครับ อันนี้เป็นหกสิบสี่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ตรงนี้เป็นสี่สิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบละกันนะครับโอเค row number แปดแปดแปดเก้าสมมติเราเรียบร้อย เราเลือกตรงนี้นะครับคราวนี้การกดปุ่ม COA ตรงนี้นะครับจะมีสามแบบนะครับเราจะคุยกันแค่แบบแรกก่อนนะครับคือการบันทึก ถ้าเกิดเรากดปุ่ม COA ตรงนี้ถ้าเกิดมันมีตารางตรงนี้อยู่ครับ มันจะมองมันจะมองตรงนี้ครับเป็นการบันทึกอย่างเดียวนะครับคือกด COA เนี่ยมันจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยบันทึกลงไปในฐานข้อมูล แล้วไปที่หน้า COA แล้วทำการดึงข้อมูลที่เราบันทึกไปเนี่ยไปโผล่ที่หน้า COA นะครับ คราวนี้มันจะไม่ใช่มันจะไม่มีการแก้ไขนะครับเราจะไม่แก้ไขในในการที่เราจะกด COA ตรงนี้ นะครับสมมติว่าถ้าเกิด คือเราต้องการบันทึกอย่างเดียวนะครับสมมติว่าตรงนี้เราผิด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เราแก้ไขเสร็จก่อน ตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะทำให้เสร็จก่อนนะครับ พอแก้สมมติว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อย่างนี้ Enter นะครับอ่ะแก้เรียบร้อยแล้วกดปิดเอ่อปุ่มติ๊กตรงนี้ออกไปก่อนเพราะเราไม่ต้องการจะแก้ไขมันจริงๆเราต้องการเพิ่มมันไป จากนั้นจากนั้นกด COA นะครับมันจะเหมือนกันบันทึกเลยเหมือนกันทุกประการเพียงแต่ว่าบันทึกเสร็จแล้วไป COA ต่อนะครับ กดช่วยกันจำนะครับแปดแปดแปดเก้ากด COA บันทึกรายการเรียบร้อย อ่ะก็จะมีหน้านี้นี่ เป็นแปดแปดแปดเก้า นะแปดแปดแปดเก้าแล้วก็สิ่งที่เราต้องการนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ diameter เท่านี้ สมมติเราพิมพ์ไปหน่อย สมมุตินะครับเออนี้สอง กดบันทึก เออแปดแปดแปดเก้าแล้วก็เลขที่หกร้อยเก้าสาม เลขที่หกร้อยห้าเก้า หกร้อยเก้าสามเป็น พี เอ็ม สาม อ่ะก็จะขึ้นมาตามที่เราต้องการ นะครับแปดแปดแปดเก้าลองกลับไปหน้าจอ QC นะครับ มันก็จะเป็นเก้าสิบเก้าเอ็ดรอไว้ให้ นะครับเป็นเลขที่เดิมหกร้อยเก้าสิบสี่เออโทษทีครับเป็นเลขที่ต่อไป ที่เราคีย์ต่อ นะครับกระดาษ ซี เอ อะไรเหมือนเดิมหมดออเดอร์ก็สามสิบเหมือนเดิม คราวนี้สมมติว่าเอ่อตอบอันนี้มันเราเรา มันเป็นอันสุดท้ายแล้วที่เรากด COA เรากลับมาเนี่ยออเดอร์เปลี่ยนละ แล้วก็ ออเดอร์เปลี่ยนแล้วแล้วก็ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ ซี เอ แล้วจะเป็นอย่างอื่นก็กดเคลียร์ตารางครับ แล้วก็ไปเซฟต่อก็ได้นะครับ ตรงนี้หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็ออเดอร์ก็เป็นเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็กอใหม่ครับ อันนี้ใส่ จะกอจะกดกอก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ สี่ห้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่แต่แรกก็ได้ไม่มีปัญหานะ C A อย่างนี้ก็ได้ครับสอง จะขึ้นมา โอเค คราวนี้เราได้มาแล้ว แล้วก็มาใส่ต่อนะครับ โอเค อันนี้เก้าสิบลองอีกสักรอบนะครับ เอ่อยี่สิบอ่ะสมมตินะครับ สมมติ อ่ะ พิมพ์อันนี้ไปเลย สี่ห้า กับสอง สมมตินะครับ แล้วก็คราวนี้เอาอันนี้ออกมากด COA แล้วก็บันทึกเหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบเก้าเอ็ด มันก็ไปนี้เป็น เก้าสิบเก้าเอ็ด สี่ห้าสอง ยี่สิบเอ็ด ไปหน้านี้หน้าจอ QC จาก เก้าสิบเก้าเอ็ด ก็เป็น เออเลขที่หกเลขที่หกร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบเก้าเอ็ด ก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบห้า เก้าสองเก้าสาม นะครับ นี่คือหลักการการกด COA เบื้องต้นสำหรับ พี เอ็ม หนึ่ง สอง สาม และก็ ห้า ครับผม